โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ช่อง K-BOSS นะครับผม วันนี้ก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาชิงเหรียญกันเหมือนเดิมครับผม วันนี้เราก็มาชิงเหรียญที่ท่าเรือนะครับผม ซึ่งก็มากับรถคู่ใจซึ่งผมก็เป็นคนขับซึ่งผมก็ตึงมากเลยผมเวลาขับรถก็ดูกันเลยนะครับผมว่าผมขับรถ ตึงขนาดไหนนะครับผมแบบสีไม้ลายมืออะไรเงี้ยก็โหดจัดเลยนะครับผม ถ้าขับรถชนนี่ก็คงเป็นที่หนึ่งนะครับผม นี่ไปรอดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะเละขนาดไหนผมโดนยิง จนเป็นยังไงนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมที่ผมพูดนี่ผมก็แบบ entertain ให้แบบทุกคนสนุกนะครับผม ถ้าผมแบบพูดแบบเออไม่ค่อยสนุกก็ขอโทษด้วยนะครับผมอันนี้พูดนี่ไม่ได้กวนตีนนะครับผมแค่ พูดให้ทุกคนสนุกแบบมีอารมณ์ร่วมนะครับผม ไปรอดูกันเลยผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็จะได้เฮ้ยผมก็เลยผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดแล้วนะผมใครที่ไม่กดก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผมขอขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่กดให้กันนะครับผม ก็ไปรอดูกันเลยนะครับ นี่ผมตอนนี้เรากำลังเล่นเกมขับรถกันอยู่นะครับผมนี่ผมขับรถบี้คันนั้นนะครับผม ตอนนี้เขาขับกำลังเอ้ยเขากำลังขับรถหนีผมนะครับผมตอนนี้ไฟก็ลุกโชนเลยนะผมผมก็ชนอย่างเดียวแล้วผมขับรถชนอย่างเดียวแล้วครับผมไม่มีถอยหลังนะครับขับข้างหน้านะครับผม ใส่ยับเลยนะครับผมตอนนี้ รอดูกันเลยนะครับผมว่าผมมาขับรถระเบิดหรือเปล่านะครับผม ชนอย่างเดียวผมเพราะว่าบ้านรถผมมีหนามนะครับผม ก็เป็นปกติแล้วไปอยากกินปลาเล็กอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับผม นี่ผมก็ใส่นัวใส่ใส่เลยนะผมใส่อย่างเดียวเลยครับผม ขับรถชนแม่งเลยนะครับ จังหวะนี้ผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมขับรถอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ไปรอดูกันเลยนะครับผม
Follow me. Follow me. Follow me. Don't hit me. I'm on your side.
โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะผมที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ